หนักอยู่ครับตัวนี้ หนักอยู่ น่าจะใหญ่กว่าไส้เดิมครับ พูดนะครับอยู่ปลายปลาพูดขึ้นอยู่พุ่น ตัวนี้น่าจะ ไม่ใส่ก็ตัวเก่าอยู่ครับ น่าจะใหญ่ก็ตัวเก่าอยู่ตัวเก่านี่ประมาณโล7 ขีดครับ อุ้ยโผล่แล้วครับพุ่น อุ้ยเม็ดรุดหรอบ่ ยังครับ ยังครับอุ้ยมาแล้วครับ อู้น่าจะใส่ อู้ตัวนี้ใหญ่กว่าครับ ตัวนี้น่าจะมีสองครับ อุ้ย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 ใจเย็นครับ อุ้ย ตัวนี้มีสองแน่นอนครับ ตัวเนี้ย อุ้ยอุ้ย บ่สองกับสามครับ โอ้ บ่สองกับสามครับตัวนี้